นี้ย้อนกลับไปเรื่องของการรัดเข็มขัดนิรภัย ซึ่งอันเนี้ยคือทุกวันนี้ก็ยังมีแชร์อะไรที่ผิดๆอยู่นะคะ ท่านรองคะเลยอยากจะให้ท่านรองอธิบายว่ากฎหมายใหม่
ครับ เรียนครับ
มันปรับเปลี่ยนยังไงค่ะ
แล้ว ในการรัดเข็มขัดนิรภัยเป็นกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการกวดขันอย่างจริงจังนะครับกฎหมายที่มีผลบังคับใช้วันที่5เป็นต้นไปนะครับผมสรุปแล้วก็แล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
รถยนต์ที่สามารถติดตั้งเข็มขัดนิรภัยได้เช่นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลทั่วไปรถตู้ นะครับรถยนต์นั่งรถตู้ที่สามารถติดตั้งได้นะครับก็คงดูตามสภาพรถนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ได้มาจากโรงงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านจะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มาอ้างว่าไม่มีคงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ผู้ขับขี่ผู้โดยสารต้องรัด เข็มขัดทุกที่นั่ง นี่คือหลักการก่อนนะครับหลักการนะฮะหลักการแล้วสรุปง่ายๆว่ารถยนต์รถตู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีเข็มขัดนิรภัยที่มีซึ่งส่วนใหญ่จะมีมาจะอ้างว่าโรงงานไม่มีก็คงไม่ได้เพราะมาตรฐานโรงงานมันต้องมีนะครับต่อไปต้องใส่เติมครับเพราะฉะนั้นก็ผู้ขับขี่ผู้โดยสาร
ค่ะ
รัดเข็มขัดทุกคนนะครับ
อืม
ไม่รัดผิด
ค่ะ
สองรถกระบะหมายความรถตอนเดียวนะฮะรถตอนเดียวก่อน
ค่ะ
มันจะมีผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่นั่งได้แค่2คนนะฮะต้อง
ค่ะ
รัดเข็มขัดในตอนหน้าชัดเจนอยู่แล้วนะครับรัด
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาครับรถกระบะ2ตอนคือ4ประตูเห็นไหมจะมี4ประตูแล้วจะมีกระบะช่วงท้ายบรรทุกนิดหน่อยนะฮะ
อา
ผู้โดยสารนะครับตอนหลังก็ต้องนั่งก็ต้อง
ค่ะ
รัดเข็มขัดด้วยเพราะฉะนั้นโดยหลักการคือรถยนต์นะฮะรถตู้รถ ที่เรียกติดตามรถกระบะรถปิกอัพนะฮะ
ค่ะ
ที่ สามารถติดตั้งได้ซึ่งก็มีการติดตั้งจากโรงงานแล้วทุกคนทั้งผู้ขับขี่ผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนิรภัยไม่งั้นผิดกฎหมายนะครับ
อืม
คราวนี้มาในเรื่องรถ ปิกอัพที่มีแคปบริเวณท้ายนะครับ
กระบะ อา
จะนั่งตอนท้ายนะฮะ เราจะมีสังเกตว่าในบางครั้งเราจะมีผู้โดยสารนั่งในกระบะท้ายมานะฮะ
ค่ะ
ในการนั่งกระบะท้ายไม่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยแต่ต้องนั่งไม่เกินจำนวนและอยู่ในลักษณะที่มีความปลอดภัยและเหมาะสมซึ่งนี้ต้องไปดูรายละเอียดนะครับหลักการคือว่าไม่ใช่ว่า ท้ายรถจริงๆแล้วบรรจุได้แค่4คนถ้านั่งมา20มันผิดกฎหมาย
อ
นะครับหืรือถึงแม้นั่งได้4คนก็จริงแต่การที่จะนั่งกับยืน
ม
ในลักษณะที่อันตรายทั้งตัวเองก็ดีผู้ใช้รถใช้ถนนรายอื่นก็ดีตรงนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายมันต้องดูทั้งเหตุและผลแต่ละเหตุการณ์ประกอบกันไปนะครับนั่นโดยหลักการ
อืม ค่ะ ซึ่งอันนี้รายละเอียดจะออกมาพร้อมเลยไหมคะจะออกมาวันไหนยังไงคะเพราะมันจะใช้วันที่5
แล้วก็ ยังครับคืออย่างนี้ครับ ซึ่ง ใน ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็จะ ในส่วนจำนวนคนที่จะอยู่ที่ตอนท้ายนะฮะ
ค่ะ
ก็เราจะมีการออกเขาเรียกประกาศที่เกี่ยวข้องภายในวันที่4ธันวาคมแต่ในส่วนอื่นนะก็คงจะทยอยแหละครับใช้กฎหมายไป สรุปก็คือในเรื่องของการรัดเข็มขัดนิรภัยนี่ครับจะเริ่มดำเนินการบังคับใช้กฎหมายนะครับอย่างจริงจังนับตั้งแต่ที่5กันยายนแต่
อืม
ก็คงจะมีการเขาเรียกว่าสร้างการรับรู้ให้ทุกภาคส่วนนะครับให้ประชาชนให้ภาคเอกชนร่วมกันรณรงค์ได้รับทราบก่อนนะครับก็
อืม
ในการบังคับใช้กฎหมายคงต้องใช้ทั้งสองส่วนทั้งหลักนิติศาสตร์ก็คือว่าผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกและหลักรัฐศาสตร์หมายความว่าคงจะมีการพูดคุยตักเตือนให้ความรู้ไปมันยังตอบไม่ได้ว่า จะบังคับใช้กฎหมาย 100% ในทางปฏิบัติมันคงไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นแต่ไม่ใช่ว่าเราไปอาศัยช่องว่างที่ในช่วงที่เจ้าที่ตำรวจได้ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามมันคงไม่ใช่เราคงดูเจตนารมณ์เป็นหลักครับ
ค่ะ